ข่าวทุกคน แสงสาดทันทีนะครับสำหรับน้องแก้มปนัดดาสาวน้อยลำเพลินโชว์หลังไปร่วมไลฟ์สดกับหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ที่บ้านของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับเรียกได้ว่า FC แฟนคลับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ให้ความสนใจครับและตอนนี้ก็ติดตามความเคลื่อนไหวน้องกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าแก้มปนัดดาครับทุกคนเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความสามารถมากๆหากทุกคนยังจำได้วันที่เปิดตัวนะครับทุกคนรุ่นใหม่หรือว่าดาวรุ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์อุ้มอิมข่าวกระแสครับทุกคนมีการพูดถึงน้องตั้งแต่วันแรกเลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีความสามารถแล้วก็น้ำเสียงเนี่ยทรงพลังสุดๆครับทุกคนสำหรับน้องแก้มปนัดดาและวันนี้ครับทุกคนอุ้มอิมเองมีโอกาสได้นำเสนอข่าวอุ๋งอิงไปเรียกได้ว่าแฟนคลับของน้องก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลยว่าอุ้มอิมวันนี้น้องแก้มปนัดดาไปถ่ายทำที่ช่อง Workpoint นั่นเองครับทุกคนน่าจะเป็นรายการดังเลยนะวันนี้เราได้เห็นน้องเนี่ยมีความเคลื่อนไหวด้วยโดยการโพสต์รูปที่อยู่สตูดิโอ Workpoint พร้อมเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าเช้านี้ที่ Workpoint นะคะพร้อมอีโมจิสู้ๆนั่นเองครับทุกคนเช้านี้ก็มาที่กรุงเทพมหานครครับทุกคนเพื่อที่จะมาถ่ายทำกับรายการทางช่อง Workpoint น้องแก้มปนัดดาครับทุกคนก่อนหน้านี้นะครับน้องได้มีการโพสต์ขอบคุณพี่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนหลังจากที่ให้โอกาสน้องไปร่วมไลฟ์สดนะครับแก้มปนัดดาเนี่ยเผยว่าขอบคุณที่ให้โอกาสน้องแก้มได้ไปร่วมไลฟ์สดนะคะขอบคุณพ่อการชัยขอบคุณพ่อนนท์แม่บีขอบคุณพี่อุ๋งอิงแม่หน่อยพ่อเอกนะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีอาหารเนี่ยไม่เคยขาดเลยขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวที่ทำอาหารอร่อยๆให้ทานนะคะขอบคุณในการต้อนรับจากพี่ๆหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์อบอุ่นมากๆค่ะมีความสุขมากๆค่ะขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC พี่ออนะคะที่ต้อนรับหนูเป็นอย่างดีแล้วก็ support แล้วก็ดันขอบคุณทุกการติดตามทางช่องแดงด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดหนูเยอะที่สุดเลย 2,500 กว่าคนครับทุกคนที่เข้าไปดูน้องแก้มปนัดดานะครับเพิ่งเคยมีแบบนี้ครั้งแรกขอบคุณหลายๆเด้อจ้า โอ้โห คือน้องแก้มเนี่ยทุกคนเข้าไปติดตามกันได้เลยนะชื่อช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ครับซึ่งตอนนี้มีผู้ติดตามน้องแล้ว 15,400 กว่าคนกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าตั้งแต่ไปหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์มายอด follow ก็คือพุ่งขึ้นเรื่อยๆกันเลยทีเดียวครับสำหรับน้องแก้มปนัดดาสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับและเมื่อคืนนี้น้องได้เขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าขอบคุณไลฟ์สดวันนี้ขอบคุณพ่อๆแม่ๆที่เข้ามาชมดีใจมากๆเลยค่ะหนูไม่ได้มาแมวล่าอ๋อเมื่อคืนนี้น้องไม่ได้มาแมวล่านะทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ย ไปถ่ายทำรายการที่ช่อง Workpoint เมื่อคืนนี้ก็เลยไม่ได้มาร่วมรายการแต่ว่า มี FC แฟนคลับทุกคนที่เหมือนกับมอบมาลัยแล้วก็ support น้องนะครับขอบคุณพ่อท็อปขอบคุณพ่อหนุ่มโคราชขอบคุณพ่อโกมินนี่คือความเคลื่อนไหวนะครับของน้องแก้มปนัดดาสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนไปไลฟ์สดหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์เนี่ยน้องก็ได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับซึ่งวันนี้ถ้าเราไปติดตามเนี่ยคือถ้าเป็นแฟนคลับน้องถ้าทราบว่าน้องไปถ่ายทำรายการอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับทุกคนวันนี้เห็นบอกว่ามีการติดป้ายเป็นเบอร์ด้วยหรือว่าจะเป็นการรายการประกวดร้องเพลงหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยได้มีการโพสต์ด้วยเนาะประมาณว่าฉันรักเพลงลูกทุ่งประมาณนี้นั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นใครทราบว่าเป็นรายการไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันแล้วกันครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่แสงสาดส่องนะตอนนี้มากๆเลยสำหรับน้องแก้มปนัดดาครับทุกคนซึ่ง FC แฟนคลับนะครับตอนนี้ก็ให้ความสนใจมากๆเวลาไลฟ์สดครับทุกคนคนน่ะก็เข้าไปนะครับทุกคนสนับสนุนน้องกันอย่างต่อเนื่องสำหรับน้องแก้มปนัดดาและที่สำคัญเลยคือเมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่ามีแฟนคลับท่านหนึ่งครับได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวเลยว่าตั้งแต่จัดไลฟ์สดหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์เนี่ยเราได้เห็นความสามารถของใครหลายๆคนมากๆเลยซึ่งปกติแล้วพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยเขาก็จะติดตามดูอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวใช่ไหมครับทุกคนแต่ทีนี้พอมีน้องแก้มนะครับน้องฟ้าใสเข้ามาครับทุกคนร้องเพลงน้องแบมอย่างนี้ครับทุกคนที่แฟนคลับเนี่ยไม่ค่อยได้ดูในการร้องเพลงของน้องสักเท่าไหร่นักแต่พอมาหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์แล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้โหเสียงดีมากๆเลยนี่คือเพชรอีกหลายๆเม็ดครับทุกคนที่ได้มาโชว์ความสามารถในหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์นะครับ FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ไปร่วมให้กำลังใจแล้วก็ไปร่วมสนับสนุนน้องๆกันต่อด้วยหลังจากที่ได้ชมหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ในครั้งนั้นอย่างเช่นวันนี้เองนะครับน้องแก้มปนัดดาเนี่ยได้ไปถ่ายทำรายการที่ช่อง Workpoint นะครับก็มีแฟนๆแหละครับทุกคนที่ส่งมาทางอิมบอกว่าอุ้มอิมฝากโปรโมทน้องแก้มหน่อยวันนี้น้องไปออกรายการใช่ไหมทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งมาแรงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับทุกคนแล้วก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นการ create ของพ่อการชัยวิไลศิลป์ด้วยนะครับสำหรับหัวหน้าวงนะครับบอสการชัยวิไลศิลป์ของเราที่ได้นำลูกๆจากสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับให้มาร่วมไลฟ์สดด้วยเนาะกับหมุนปุ้ยบันเทิงศิลป์ก็เหมือนแบบนะเป็นการโปรโมทวง2ไปด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆนี่คือหัวคิดของบอสโจแล้วก็ทางด้านพ่อการชัยวิไลศิลป์ครับทุกคนและที่สำคัญได้โปรโมทภาพยนตร์ไปด้วยเนาะก็ถือว่ามีแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลยครับทุกคนที่พวกเราได้เห็นกันในคลิปวิดีโอหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ยิ่งได้ความรักความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับไปด้วยเลยครับทุกคนอย่างที่บอกว่าน้องเป็นคนที่ใจกว้างมากๆนะทุกคนใครอยากจะมาร่วมไลฟ์เนี่ยมาเลยอยู่ไกลขนาดไหนอย่างน้องเดียอย่างนี้ครับทุกคนน้องเดียคือแบบสวยเสียงดีมากๆต้องบอกแบบนี้อนาคตนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างแน่นอนและคาดว่าตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็น่าจะมีการจับตาดูอยู่นะครับทุกคนสำหรับน้องเดียแล้วก็อีกหลายๆคนที่เป็นดาวรุ่งที่ศาสตร์ความสามารถเต็มที่ในหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับแล้วก็วันนี้ขอส่งกำลังใจครับไปให้น้องแก้มปนัดดาด้วยแล้วกันครับเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่พี่พิมพ์ข่าวกระแส ชื่นชอบมากๆ แล้วก็ติดตามน้องมาตั้งแต่น้องขึ้นมาบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์แรกๆเลย เป็นดาวรุ่งเนาะที่ตอนนั้นเนี่ยมีหลายคนเลยที่แบบมีน้องฟิล์มมีหลายคนมากๆ และอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยชื่นชมน้องนี่แหละเพราะเสียงของน้องคือเสียงดีมากนะครับแก้วเสียงก็คือเป็นเอกลักษณ์และเชื่อว่าโทนเสียงแบบนี้ร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยเพราะมากๆเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะวันนี้ก็นำเรื่องราวของน้องแก้มปนัดดามาฝากแล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับไปกด Follow กันเยอะๆแล้วก็ในช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกว่าใกล้จะได้ชมกันแล้วครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเนาะภาพยนตร์ของบอสโจยมนินทร์ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับในวันที่17 กรกฎาคม 68 นี้ก็ฝากทุกคนด้วยเข้าไป support พ่อโจ support น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะๆนะครับและที่สำคัญเลยคือนะครับพรุ่งนี้แล้ววันปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ฝากทุกคนเนาะไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งกันเยอะๆแล้วก็มารอชม moment สุดประทับใจนะครับทุกคนสำหรับการรับมาลัยเงินล้านของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ไม่ใช่คืนนี้พรุ่งนี้นะครับทุกคนแล้วก็เห็นบอกว่าได้พี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมด้วยมาช่วยเนรมิตลุคสวยๆให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันปิดฤดูกาลในวันพรุ่งนี้ด้วยแล้วก็เจอกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสอย่างแน่นอนในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันทุกคนเป็นกำลังใจส่วนใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ